สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเด้อครับผม คลิปนี้ก็มาตามแนวทางตัวเลขเนาะครับ ขึ้นมาเฮียนเทิงเนาะครับผม มื้อนี้แม่เย่ก็เฮ็ดของหวานครับข้าวโพดครับผม ก็จะมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะครับ นี่ครับอยู่ในเฮียนครับ ของหวานเก็บข้าวโพดมาครับ นี่ครับ ลอกออก ฝานเปียกมาใส่ หม้อครับผม โอ้แม่เย่สวัสดี เอฟ ซี กันนะ
สวัสดี
โอ้
สวัสดี เอฟ ซี มามากินของหวานนำกันเด้อ
มากินของหวานดิ ของหวานยังเหรอแม่เย่ พูดนะ
ข้าวโพดแหม
ข้าวโพด
เฮ็ดของหวานข้าวโพดหวานหวานคือมัน
หวานขนาด ครับ
เขาสิว่าให้สบู่หวานหวานโพด
โอ้
ลืมข้าว
ลืมข้าวใส่น้ำตาลจักโลวุนี่เนาะ
ใส่โลหนึ่ง
เฒ่าสองเฒ่าต้องการหวานงานนี่ ฝันบ่ล่ะมี
ฝันจื่อบ่ได้
ฝันเจอบ่ได้ติ
จื่อบ่ได้
โอ้
จักเป็นจั่งใด
เป็นจั่งใด
ฝันยามใดกับจื่อบ่ได้
นี่แหละครับของหวานครับ
เมียขึ้น
มาเด้อครับ หวานหวานกันครับสวัสดีครับ พร้อมกับแนวทางตัวเลขครับ
เด้อ มากินของหวานกินแล้วก็สิได้ปากหวาน
โอ้ พ่อใหญ่มาได้ไสเนาะบาดนี้
โอ้ยมาแต่บ่ มันความ
<laughs> ลงมาแต่ทง เป็นหยังคือนอนกับรถล่ะบาดนี้
มันโซ่ถอยเสียไปตำยังมือดังแตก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 ห้องนี้ยังต่ำ ถอยเสียขาดจน
อืม ค่อยเสียขาดเด้
นี่นี่ มันก็ดัง
ของหวานแม่ใหญ่มื้อนี้
แตกแตกแตก
เอามาเบิ่งแนวทางตัวเลขครับของ อ่า เลขล่างหนูน้ำทิพย์ครับผม คลิปนี้ก็จะเป็น อ่า เป็นเลขประกบพร้อมครับ นี่แหละครับ อ่าขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีครับที่ส่งแนวทางตัวเลขของเลขล่างหนูน้ำทิพย์มาให้ครับ ขอบคุณหนูน้ำทิพย์ครับที่ส่งแนวทางตัวเลขมาให้อูน้ำไส้ครับผม นี่แหละครับ อันนี้งวดเก่าเด้อครับของ หนูน้ำทิพย์ครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสิบแปดเนาะครับ นี่แหละครับ หลักสิบล่างครับ หลักสิบล่างกะ เขา เขาหน่วยได้ครับผม นี่ครับ เลขออกห้าศูนย์ครับ หลักหน่วยล่างครับผม ห้าหนึ่งสี่ครับ ก็เป็นหลักสิบเนาะครับผมเพราะว่าเลขออกห้าศูนย์ครับหน่วยสิบเนาะครับผมนี่แหละครับ แต่ว่าถือว่าเขานะครับเขาเลขล่างครับ ประกบคู่ครับ ศูนย์ห้า เขาตัวกลับครับห้าศูนย์ครับนี่แหละครับของ เลขล่างหนูน้ำทิพย์ครับผม ก็เป็นแนวทางงวดเก่าเด้อครับ ให้พ่อพี่น้องเบิ่งพิจารณา ในการรับชมรับฟังเอาครับ นี่ครับ มาเบิ่ง งวดใหม่ครับหลักหน่วยล่างครับผม หน่วยล่างหนูน้ำทิพย์ครับ หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ มีศูนย์หกเก้าครับ ต่อมาครับ เลขล่างหนูน้ำทิพย์ครับ เป็นงวดเก่าเลยครับสิบล่างครับ เข้าศูนย์ครับผม เข้าศูนย์ครับ ต่อมาก็จะเป็นหลักสิบล่างงวดใหม่ครับ ของหนูน้ำทิพย์ครับ เก้าศูนย์หนึ่งครับ ก็เป็นตัวเดิมครับ เพราะว่าตัวประกบเอาตัวเดิมครับ ของหลักสิบล่างของหนูน้ำทิพย์เด้อครับ นี่แหละครับ นี่เป็นหลักหน่วยครับผม หลักหน่วยล่างครับ หลักหน่วยล่างกะเขาครับผมของหนูน้ำทิพย์เนาะครับ แต่ว่าเป็นหลักสิบเด้อครับผม ถือว่าเขาล่างครับ งวดเก่าของหนูน้ำทิพย์ครับ นี่แหละครับ เป็นแนวทางตัวเลขให้พ่อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับ มาเบิ่งชุดประกบกันครับ ของหนูน้ำทิพย์เนาะครับ นี่ครับ หลักสิบล่างครับผม เก้าศูนย์หนึ่ง หลักหน่วยล่าง ศูนย์หกเก้าครับ ประกบคู่ เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งเก้า นี่แหละครับ แนวทางของเลขล่างหนูน้ำทิพย์เด้อครับ ก็เพื่อให้พ่อพี่น้องได้โชคได้ลาภมันมานำกันเนาะครับ นี่ครับ เบิ่งเป็นแนวทางครับ เดี๋ยวประกบคู่ให้พ่อพี่น้องเทียบให้เบิ่งนำกันนะครับผม เอาครับมาเบิ่งนี่ครับ เทียบให้พ่อพี่น้องเบิ่งนำกันหรอครับ เลขล่างหนูน้ำทิพย์ครับ นี่ครับ หลักสิบล่างครับ เข้าศูนย์นะครับผม หลักหน่วยล่างเข้าเลขล่างหาด้วยครับ ส่วนหนูน้ำทิพย์หลักหน่วยล่างงวดใหม่ด้วยครับ ศูนย์หกเก้าครับ หลักสิบล่างตัวเดิมครับ เก้าศูนย์หนึ่งครับ นี่นะครับ มาเบิ่งชุดประกบงวดก่อนกับงวดใหม่เทียบใส่กันเลยเด้อครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับผม นี่แหละครับ เลขล่างหนูน้ำทิพย์หลักสิบล่างงวดใหม่ครับ หนึ่งมีนาคมหกสิบแปดครับ เก้าศูนย์หนึ่ง หลักหน่วยล่าง ศูนย์หกเก้า ประกบคู่ เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งเก้า นี่แหละครับ แนวทางเลขล่างหนูน้ำทิพย์ครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับผม เพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกันครับ นี่ครับ สถิติหมวดเก่ากับหมวดใหม่เนาะครับ นี่แหละครับ เดินดีครับก็เข้าหลายอยู่เด้อครับผม เดี๋ยวน้ำใส่ก็มาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องอีกครั้งเด้อครับ เอาครับก็ได้เห็นกันแล้วเนาะครับบทสรุปของงวดเก่ากับงวดใหม่เนาะครับอูนำไชยก็เอาแตะงวดใหม่มาให้พ่อพี่น้องเบิ่งเลยได้อครับตอนนี้ครับ หลักสิบล่างครับผมแคปหน้าจอเอาได้เลยได้อครับผม นี่ครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับ นี่ครับ งวดเก่ากับงวดใหม่เนาะครับ เมื่อกี้ก็เขาเจ้าตัดใหม่เนาะครับอยู่ในวัดเสียงดังแน่ครับอูนำไชยเลย มาถ่ายอยู่ในบ้านครับผม นี่แหละครับ เลขล่างหนูน้ำทิพย์งวดเก่าเนาะครับสิบหกกุมภาพันธ์เนาะครับ หลักสิบล่างกะ เก้าศูนย์หนึ่งเนาะครับผม ก็เขา อ่าสิบอยู่เด้อครับผมเพราะว่า หนูน้ำทิพย์ก็เป็นหลักหน่วยล่างกับหลักสิบล่างเนาะครับนี่แหละครับ ประกบคู่ ศูนย์ห้านี่ครับแต่ว่าเขาตัวกลับห้าศูนย์เนาะครับ เป็นแนวทางตัวเลขเด้อครับผม เพื่อจะ ได้เป็นแนวทางตัวเลือกให้พ่อพี่น้องทุกคนนะครับ นี่ครับฟังหวดใหม่นะครับหลักสิบล่างครับ ตัวเดิมครับผมเก้าศูนย์หนึ่งครับ หลักหน่วยล่างเปลี่ยนครับผมศูนย์หกเก้าครับ ประกบคู่ เก้าศูนย์เก้าหก เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งเก้าครับ นี่แหละครับแนวทางตัวเลขของหนูน้ำทิพย์ครับผม เดี๋ยวอูน้ำไส้จะไปถ่ายคลิปแนวทางของ อ่า เลข แอดอื่นๆมาให้พ่อพี่น้องเบิ่งอีกครั้งเนาะครับของเอ่อจะมีเจฟองเบียร์ แล้วก็ พี่อีทจังซี่เนาะครับเดี๋ยวอูน้ำไส้จะตามให้พ่อพี่น้องทุกคนเด้อครับผม แล้วก็เซียนหลากหลายเข้ามาเนาะครับเลขฝันเลขคำนวณจังซี่เนาะครับอูน้ำไส้ก็ ก็ติดให้ เอฟ ซี เหมือนเดิมนะครับผม พ่อพี่น้องทุกคนก็ติดตามอูน้ำไส้ในเด้อครับเดี๋ยวอูน้ำไส้จะ หาแนวทางตัวเลขมาให้พ่อพี่น้องทุกคนครับผมนี่แหละครับ เลขล่างหนูน้ำทิพย์นะครับ เดินดีครับผมมา หลายงวดแล้วครับของหนูน้ำทิพย์นะครับ อ่า เป็นแนวทางครับผม หลักสิบล่างนี่ครับอูน้ำไส้ก็ได้เขียนเทียบให้พ่อพี่น้องเบิ่งเนาะครับ ก็ได้มาลอกครับผมอีกครั้งหนึ่งเนาะครับ เขียนเรียบร้อยซะเกินนะครับผมจังมา หัดให้พ่อพี่น้องเบิ่งนำกันครับครับหลักหน่วยครับ นี่ครับ งวดเก่า หลักหน่วยล่างของหนูน้ำทิพย์ครับผม ก็เป็น ห้าศูนย์เนาะครับแต่ว่า เขาหลักสิบครับเพราะว่าเลขออกเป็นห้าศูนย์เนาะครับแต่ว่าคันหนูน้ำทิพย์เป็น ศูนย์ห้าจังซี่เนาะครับแต่ว่าก็เขาเลขล่างครับผมบ่เป็นหยังครับถือว่าแม่นคือกันครับผม นี่ครับเลขล่างหนูน้ำทิพย์ครับหลักสิบล่างครับผม ครับ ก็ เป็นหลักสิบล่างเนาะครับ แต่ว่าศูนย์นี่เป็นหลักหน่วยเนาะครับแต่ว่าก็เขาเลขล่างเหมือนเดิมครับผม นี่ครับแนวทางตัวเลขของ เลขหนูน้ำทิพย์ครับผม ก็เป็นแนวทางเพื่อได้โชคได้ลาภให้พ่อพี่น้องพิจารณาเอาเด้อครับ นี่ครับ งวดใหม่ของนู๋นำทิพย์ครับผม อู๋นำไชย ตามให้พ่อพี่น้องทุกคนเด้อครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับนี่ครับเลขล่างนู๋นำทิพย์ครับ หลักสิบล่างหลักหน่วยล่างประกบคู่ด้วยครับผมจับคู่ให้เน้นๆเรียบร้อยแล้วเด้อครับ เอาท้ายคลิปนี้ก็ ขาอู๋นำไชยก็บ่ติดติดขัดขัดมองใดก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกคนเด้อครับผมกำลังฝึกเรียนรู้ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะครับ ก็จะเข้มข้นให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับผมเป็นกำลังแรงใจให้อู๋นำไชยเด้อครับ อู๋นำไชยจะ สู้ต่อไปครับค่ะ โทรมาได้เด้อครับผมเบอร์แม่น้ำเชียพอเก่ามาเชียครับต่อไปคันอู๋นำไชยมีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งอู๋นำไชยจะให้พ่อแม่พี่น้อง โทรมาเครื่องผมเลยครับต่อไปครับ จักบ่ได้ยากพ่อกับแม่เนาะครับ จะเป็น YouTube ตัวของตัวเองจักเทื่อเนาะครับผม เดี๋ยว จะไปหาซื้อโทรศัพท์ด้วยครับผมเก็บเงินได้ก่อนครับ นี่แหละครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีครับแล้วก็ขอบคุณ เลขรางนู๋นำทิพย์ครับแล้วก็อวยพรให้พ่อพี่น้องทุกคน มีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนนะครับมั่นมันปังๆนำกันครับหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ